โดย มาทำมาเดียวของน้องนี้ไปเลยมีกับรับกู้เอาแล้วไปเลยได้จ้ะ เพิ่นว่าสิกินทางไม้หักตอกแล้วก็มันบ่เซาเพิ่นว่า มีแต่นั่นอย่างเดียวเพิ่นว่า เลยก็จักไม่เว้านะ มีแต่บ่มีอย่างเดียวนะ
โดย
บ่มี ไป คลินิก
ทำได้บ่ผ่าตัดก็สิแพงอยู่เนาะ ใช้จ่ายหลายอยู่
แม่นแม่น
เจ้าไปเช็คเนาะ ค่ายา ค่าอยู่ค่ากิน
เจ็บมาโดนแล้วบ่เจ็บ
มาก็ได้เดือนกว่า
เออ อัน คือว่าแล้วเนาะ เพิ่นให้ผ่าตัด แต่ว่ายกออกได้อยู่เนาะ ก็ยกออกแล้วก็สิบ่เจ็บแม่นบ่
เราว่ามันก็สิบ่เจ็บแล้วเนาะ
เนาะ มันเป็นนำมดลูกเนาะ
แต่ว่าเพิ่นหายังบ่มีเงินไปยกเนาะ
มีเงินมีทอง
เลยยังเจ็บปวดอยู่ กินยาระงับไว้ซื่อเนาะตอนนี้เนาะ
ยาระงับไว้
เจ็บคือเก่าบ่
เจ็บคือเก่า ยาเบิดยา มันเบิดแล้วก็ไปยก
ไปเอายาแต่ละเทื่อ
แบบเพิ่นให้ไปยกไปปาดตอนเฮาบ่ได้เจ็บนี่แหละเนาะ
180,000 เบิดส่ำนี้ก็ว่าส่ำนี้เนาะ ไปกินก็
180,000 กีบเฮานี่บ่
180,000 กีบเฮานี่แหละ
ลาวว่าบ่มีหยังสิว่าถามว่าเป็นบาทบ่เนาะว่ะ
ไปเงินบาทแล้วไปเงินกีบนี่นั่น
แม่นอยู่ ลูกเต้าจักคน ลูกเจ้า เจ้า ลูกสามคน ใหญ่เบิดละบ่
ใหญ่สอง ผู้น้อยผู้หนึ่ง
เออ
ลูกก็มีอะไรผู้ใหญ่
เออ นี่บ่ทางหลังนี่บ่ เฮือนซานเพิ่นทางหลังเฮานี่บ่ โอ้
เบิ่งเอาเฮือนก็ได้
เฮือนสมัยโบราณเนาะ
ไปเลยเนาะ
มันก็พอได้อยู่อยู่เนาะ คันให้เฮาบ่เจ็บบ่ปวดเนาะ
หลาน
คันว่าเฮาบ่เจ็บบ่ปวดก็พออยู่ก็อยู่ไปเนาะ เฮือนซานก็ใครอยู่หน่อยก็
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
เจ็บนอนแล้วแม่ อยู่บ่คักบ่แน่ ลูกหลานก็เลยมาหาป้า
แต่ละมื้อก็บ่มีความสุขเนาะ แบบ
บ่แล
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ร่างกาย แต่จิตใจ
ไผเบิ่งดู ไผหญ้าเบิ่งดูค่ะ อยากเบิ่งเด้ ไผโลด
ไผหญ้าลองเบิ่งเนาะ
แม่น แม่นแล้ว อยากเห็นแล้วเนาะ ได้มาแล้ว
ที่เฮาได้เบิ่งนำเนาะ
โดย
ว่ามีที่ประเทศไทยก็ยังมีไผหญ้าเป็นอยู่บ่
แม่น พี่น้องเบิ่งเพิ่นกันเด้อ
ไปนี่แหละ เฮ็ดอะไรจ้ะ
โอ้ สอดว่าอย่ามันดิ้นบ่
ไผหญ้า
แม่น ใช่ตอกบ่นะ
ใส่ตอกเนาะ
เอามายังนะ
เจ้ายัง
บ่แม่นว่าตอก
บ่น่าน่ะ
ค่ะ
เขาห้องไหลไหลเขา
โอ้ ที่ว่าตำสารบ่ อ้าว มันก็สิทนอยู่บ่
ปลาไหลก็คักแท้เฮ้ย จนว่าไผหญ้าได้เนาะ
เนาะ
มัน
แม่นอยู่ คักก็
โดย โดย
ถูกจักเทื่อเนาะ
แม่น ลองเบิ่ง ไผมึงได้หลายหลายบ่เจ๊ ไผมึงน่ะจักไผ
บ่จี
<laughs> คือเราว่าเราตกใจว่าเจ้ว่ะ
เอ้า เนาะห้องนี้ได้ซะ
นี่หาก็ได้สามการมันนี่เมื่อวานนี่เมื่อยแล้วก็บ่ไผเมื่อวาน
โดยโดยโดย
มื้อใดบ่เมื่อยแล้วก็ไปนอน
เอาคือใส่น้อยแท้น่ะ
มันหญ้าบ่หลายแล้วก็
หญ้าบ่หลายเออยอม
โอ้ยอมบ่
ยอมให้บางๆเนาะ
โอ้
ถ้าจะเกี่ยวหญ้าให้เจ้านี่
เกี่ยวเองนั่นแหละ
ชุมเจ้าอยากลองบ่เป็นบ่ชุมเจ้า
โอ้ตะกี้ข้อยก็บ่เป็นนะ โอ้ข้อยหนีเลยข้อยก็เลย
โอ้
โอ้ยเจ้าบ่ต้องห่วงข่อยเป็นอยู่แล้ว
บ่เป็นก็เป็นบ่เป็นแล้วตะกี้ ผัวหนีแล้วก็เจ้าบ่เฮ็ดผัดบ่ได้
เป็นอยู่ได้บ่ได้ขี้มูกได้
กะ ยับออกมาอีก
ถามชื่อก็ขายบ่
เนาะ
บ่เคยขาย
มันยังอยากสั่นอยู่สิเนาะ
แม่นอยู่
เจ้ายังอยากเอาก้านมันสั่นอยู่สิ
แม่นอยู่
ต้องถอยมา
ต้องให้มันเหลื่อม
ต้องให้มันเดือมอันนั้นมัน
อันนี้ครึ่งหนึงเลยเพิ่นเฮ็ด
แม่นมุงเลยบ่ให้มันยับมาทางปลายนี่ได้
เป็นไผไว้
เนาะ
มันก็ยังออกเฮ็ดไปซื่อ
เออ
เออเฮ็ดดูลุงจันทร์เฮ็ดดูค่ะ
เพราะถ้าเจ้าเฮ็ดไปซี่มันก็ไอ้ความหนามัน
มันได้สั่น
มันสิบ่หนาเนาะ แม่นบ่หนา
มันไปปลายเบิดเนาะ
ไปปลายเบิด
ปลายกับเหงาซ้ำกันมันจะบ่ทนปานใดเนาะ
แม่นต้องเอาเงามันยับมาทางปลายหน่อยหนึง
ถามไผเฮ็ดกันหยังเฮ็ดเอง
โอ้โดยโดยโดย
เฮ็ดไปนั่นแหละทางนี้ก็ได้ได้จ้ะ
โอ้อันนั้นเขาต้องเกี่ยวคืนไว้บ่
เกี่ยวคืนแม่นอยู่พอหัด
ย่านเพิ่นหนีเนาะเอาย่านเพิ่นบ่ทน
แม่นหัดไว้
แนวนั้นเนาะ
ปกติน่ะเอาตอกบ่คำวานบ่มีอันนี้กะ
ตอก
ตอกแล้วก็ปอก็ได้เนาะ
โดยโดย
ยังใช้สมัด
เออเชือกพางได้เนาะ
ได้
เอาได้
เกี่ยวมาเบิดละบ่
ได้
โอ้ยหญ้า10ลูกนึงจะสิได้เท่าใดแล้วจังว่า
โอ้ 10ลูก
เบิด
เอาเท่านั้นเท่านั้น
10ลูกนี่จังหับ
10ลูก เอานั่นแหละก็สิถามฉันนะ
10ลูกนี่จังหับจิ
จังหาบ
แม่น
ตัวจังซั่น
มันมีหาบได้
หาบหนึงมีจักลูก
หาบหนึงมีจักลูก10ลูกนี่จักหาบ
หาบหนึงมีจักลูกจ้ะ
หก
เออแม่นอยู่เนาะเบื้องละสามเฮาหาบเนาะ
แม่น สามหาบ
จังว่านี่ห้ามเบื้อง
ก็แสดงว่าลูกครึ่ง
แม่น
เอ้ยหาบครึ่ง
หาบกับสี่ลูกเนาะ
แม่น
โดยบ่เพราะว่าหญ้านี่จำนวนของมันมันต้องมีหาบได้
เรางงเลย
แม่น
เอายังแต่ว่าลูกๆบาดนี้เอ้า
หาบหนึงก็มี มีหกลูก
จักหาบ
หญ้าในหูอยู่ว่าลูก
โดย
เออ แต่ว่าอันนั้นบ่เป็นหาบนะบ่
เป็นหาบมันสิบ่ฮู้เนาะ
บ้านเฮาจะซื้อแบบหาบละอันนี้
แม่นถ้าเฮามาขายนำเจ้านี่จะมาซื้อเจ้านี่
มาซื้อเจ้าเจ้า
ต้องซื้อเป็นหาบได้ เจ้าสิขายให้เฮาแบบใดเป็นหาบบัดนี้
<laughs>
โอ้โดยโดยโดยยังบ่จักเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
กินแล้วข้าวเช้า
อืม
โอ้
ไปอย่างนอก
เขียดตอนเช้า
อืม
เขีย
เกี่ยวเขียด
เกี่ยว
เจลเจลโอ้เป็นตาแซ่บยังบ่ได้กินได้ปีนี้นะ
เจียวเขียดเนาะ
ลวกผักเนี่ยเนาะ
แม่น
เล่านี่ก้านนะบ่
อืมโอ้ยกันมันทันได้ออกที่ช่วง
อืม
เนาะ
พื้นนี่ก็หาเองบ่นี่ หาเองด้วยบ่พื้น
เองแหละ
อันพัวน่ะไปเผาถ่านจักปีแล้วก็
ก็ได้10 ปี
10 ปี
ไป
แล้วก็เผาเก่งอันนี้เนาะทาน
บ่กลับคืนมาเลย
ลูกหลานเขานะ นะกับเธอพวกปีก่อนนี้ปะ
อ๋อ
ทำมาหาช้ำเลย
บ่มีเลยบ่ส่งข่าวเลย
แล้วนะเนาะบ่
ไปเผาถ่านแล้วยังบ่ได้มาเทื่อบ่
นั่นแหละ
เอ้าคือว่าอดได้อดดีแท้
เฮ็ดจังได๋ซะมันบ่มีเนาะ
เอ้า
มาพุ่นแหละ
แม่นความ
ชาติหน้าพ่อกันบ่
ไปชาติหน้ามันก็แล้วได้ชาติหน้าเนาะพอไปเผาถ่านว่าอันใดก็
ไปก็ไปไปนี่
เพิ่นว่าบ่ให้ซีเรียสเนาะ
โอ้โดยเผาถ่านนะพี่น้องเอ้ย
อันหญ้าเจ้านี่เกี่ยวในหน้าเจ้าเองบ่ให้เจ้าเองบ่
เองแหละ
อืม
เล็บมันน้ำไห้น้ำนาน้ำมันแหละ
แม่นได้พอได้ใช้เนาะ
แต่ก็มุงหญ้าก็คักคือกัน
ไผสิลองไผสิลอง
ลองบ่
แป๊บแป๊บแป๊บเอ้ยเขาบ่ลองเขาเป็นอยู่
ค่อยนะเป็น
เขาก็เป็นอยู่
เป็น
แม่นบ่สาวเมย
นะลองไปเฮ็ดเบิ่ง
เออเขาบ่อยากเชื่อว่าน้องเมยเป็นเนาะเฮ้ย
แม่นอยู่คำผู้อื่นสิว่าอยู่
คันผู้อื่นจะว่าอยู่ข่อยเพิ่นก็เพิ่นเป็นอ่ะไปลองไป
บ่ยันบ่สิแล้วไว้กันนะ
คำสาบุญตาว่าเอาสิเชื่ออยู่ว่าเป็น
นี่เจ้าเชื่อข่อยแม่นบ่
เชื่อ
แน่นอนแน่
เฮาเฮ็ดเฮาต้องกิ้ว
ชาวบัวนี่
ม่วนม่วน
บ่ได้ดอก
เขาผู้เฮ็ดเป็นนั่นน่ะม่วน
เป็นอยู่บ่สม
ม่วนได้ม่วนได้เฮาต้องม่วนเด้อมันจัง
ลาว
แตก
ลาวก่อน
เฮาลาวแม่น
เออม่วนบ่ซะ
เอา
นั่นก่อนเนาะ
แม่นเฮาต้องลาวหรือม่วน
ไม่ลองมึงดูลองมึง
บ่ได้งามเฮาเฮ็ดบ่เป็นเอานั่นไป
อืม
บ่ได้มุงเลยแหละ
โดย
อืม
ลุงหญ้าก็ยินดี
เดี๋ยวเฮาสิจัดมาให้อยู่ปลายๆหน่อยหนึงเนาะอยู่กลาง
แม่นถ้าไปเฮ็ดมาเฮ็ดใหม่
ก็ บ่ถือลักปานใดเนาะทีละไผนี่ก็
เราเฮ็ดลำมันไป
ลำสั้น
ครึ่งกันเนาะ
ลำมันสั้น
แม่น
มันมุงยืดบ่ได้เนาะ
ลำมันยาวโพดแล้วว่า
บ่ต้องให้มันลงไปอีก
นั่นแล้วก็ถือว่าครึ่งหนึงได้ลง
โดย
มาให้บ่มานั่นนี่ก็บ่เห็นผู้ชายอย่างว่า
แบบได้ติ
ตั้งไว้
โดย
ผู้ชายเปิดใจได้ก็ยังผู้ชายก็ยังย่านเนาะ
เปิดใจบ่เพิ่นน่ะ
มันบ่มีผู้ชายมานี่นะ
เปิดใจ โดย
ผู้ชายก็ยังมาไผหญ้าซอยขึ้นก็มาเด้อ
ข้าวไผบ่เป็น
รับได้อยู่บ่คันเพิ่นสิมาจีบมาหยังกะ
ได้ติ
ซ้ำตู้พายรับได้บ่ ซ้ำกว่าตู้พายนั่นจักว่าเราอยากมาซอยอยู่บ่จังเนาะ
เราบ่ฮู้ฮอดตู้ไฟนะเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่ได้ฮู้บ่
โอ้ยหยอกกันนี่เงินงง
เออหยอกเพิ่นบ้านศรีวิไลเด้แม่
ชีวิไลเอ้ยเอาเพชรให้เราเฮ้ยให้เรามา
เพิ่นเป็นตู้พายนะ
โดยเป้ตุพายทั้ง
เพชรมีลาย
ลาพรมและทั้งชาวกองพรมและ
เอาหมกพริกกันได้ให้บ่มีเพชรกะ
เนาะ
บ่มีเฟซก็เอาเพชรให้โลด
มันจะเพชรกันเนาะ
แม่น
โดย
เพชรมันเนาะ
เราบ่ฮู้จักตู้พายซ้ำเนาะกะบะกะบ่แล้ว
คนบ่เคยไปสิได้เนาะ
เออเว้าหยอกได้ซะเด้อ
บ่ได้เบิ่งเขาโทรศัพท์เนาะ
คนดังได้นะ
คนดังได้ตู้พายน่ะได้เมียเด็กน้อยผู้
เอาไผ่หญ้าให้เป็นคนมาไผ่หญ้าซอยนะ
โอ้ แล้วก็ไวเติบอยู่ได้เนาะ ได้มื้อหนึ่งจักไผ่จะเฮ็ด
สามก้านเนี่ยเมื่อยแล้ว
โอ้
ตั้งเฮ็ดดีดอกก็ได้หลายอยู่เนาะ
จังได
ได้ละ 10 นี่
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
ห้าหกก้าน
โอ้
ได้ยาเนาะ
บ่แล้วเฮ็ดแบบไวปับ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 โลดแล้วบ่ได้
บ่ไว
โอ้
อันนี้ไวนะ
พักผ่อนเนาะ พักผ่อน
นี่ก็ว่าไป
ไล่กะมันดีเนาะ ไล่ ไล่อันเป็นกกหมูเยอะนี่
ตำสาดก็ยังได้ ก็แม่นเป็นกก
กกอันเขาปลูกนะ
แม่น
เขาตำสาด
โดย โดย โดย
แม่นก็ตำสาด
นี่แหละคือว่ามันบ่เดะเนาะ
ตำสาดมันเหนียวค่ะ คือเพียงนี้ หนาก็หนา
นานขาด มันก็งามไปอย่างได๋ อันลายก็เขียว หญ้าก็เขียว
บ่เห็นเลยนะ
แม่น
บางคนก็จะเอาเชือกฟางเนาะ
เชือกฟาง
เชือกฟางก็ได้คือกันเนาะ มันคือกัน
ได้ เครือยานาง
เครือยานาง
นี่เฮาก็บ่ได้ไปที่ใดเนาะ
โอ้ เครือยานางก็ใช้ได้บ่
ได้ เครือยานางแห้งเหนียวคักเนาะ
โอ้
แล้วบ้านเฮาบ่เคยใช้เนาะ
บ่เคย
มันนั่นแหละ นี่ก็ไม่ใช่เครือยานางนะ
โดย
ยานางมาแต่ไสสิยาวแท้
ยาวได้ หม่องมันงามเนาะ
สิหลายแท้
บ่อึดได้คันคือบ้าน
คือว่ามีแต่เป็นพุ่มๆ
แถวหลัก 26 อันนี้
ไปหาจุกหาแหน่เอายังว่า
โดย โดย
มันบ่ได้เป็นลานเนาะ แนว
แม่นอยู่
หาจกมันแถวทุ่งไร่ทุ่งนา มันป่ามันดอน มันบ่งัวบ่กินควายบ่กินนะ
โอ้
ยาวแน่
โดย โดย
เอาเป็นลานเลยเกี่ยวไปด้วยเนาะ
ก็เป็นลานให้คักนะเนาะ ได้หลายแล้ว
เกี่ยวก็เกี่ยวเองติ
เองนี่แหละ
กะสางได้ เวลาสางกะสางเองบ่ หญ้านี่ก็ต้องมีสางได้
เกี่ยวแล้วก็นะเกี่ยวได้แล้วก็เต็มกำแล้วก็เอาเกี่ยวนะ
โอ้
สาง สาง สาง
โอ้ โดย โดย สลั่นไปเลย
มันบ่หลายเด้จ้ะ จ้ะ มันบ่ได้เป็นลาน เป็นลานของเฮาสินั่นแหละสิสาง
แม่นอยู่
เอาคู่ปีบ่
หญ้านะ
แม่น
คู่ปีหั่นแหละ
คู่ปีเนาะ
แบบในสวนเฮาเองบ่ หรือว่าจั่งใด
ไปจกนำป่านำดอนนำไร่นะ นำนานะ
ที่เกิดธรรมชาติ
ไปหาเก็บเอา เออ ไปหาจกเอา
โดย
เพิ่นบ่ได้ฮ้ายบ่ได้ว่าเนาะ
เนี่ยมันคนละกำละแกะก็บ่ฮอด บ่ได้กำจ้ำนะ
พอจังว่าบ่อนไผหลายเนาะ แบบยอม
ยอมๆ เอา
โดย
เวลาฝนตกบ่รั่วบ่หยังบ่ มันบาง
โอ้ บ่รั่วดอก ซ้อนกันนี่
ผู้หญิงเฮ็ด ก็ยังว่าผู้หญิงเฮ็ด
แม่นๆ ก็เฮ็ดส่ำไรหั่นก็โอเค เฮ็ดส่ำนั้นไรกันเนาะ
ผู้ชายอยากกันนั่นบ่ อยากได้มาช่อยอยู่บ่
ได้แล้ว คันบ่เฒ่า คันหนุ่มๆ เนี่ยก็อยากได้อยู่ เฒ่าแล้วเสียไปเฮ็ดหยังคิดว่านะ
80 พุ้นแหละ
ว้า อย่าไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ ต้มข้าวให้กินบ่เอาได้
บ่เอาบ่ 80 เอ้า
80 บ่เอาบ่
80 ส่ำข่อยสิบ่เอา
โอ้ย ข่อยนะ No I no.
บ่
ข่อยนั่นบ่เอาแล้ว แต่แม่บ่ฮอด 80 ก็ยังเปอะๆ ปะๆ แม่เฮาก็เนาะ 80 สิส่ำใดเนาะ
อายุ 15 หรือว่า 20 เด้
ว่าดอกน้อยเกินไป
น้อยโพดเนาะ
เกินไปโพดเนาะ
ไผหญ้ายังบ่ได้ดอกส่ำนั้นน่ะ
จำได้จะพอดีนี่
40 เนาะ
บ่ประมาณ 50 60 ลงมาได้อยู่ทางแม่เพิ่นนี่เนาะ
40 50 เนาะ แม่นอยู่
เพิ่นก็
อันที่ 80 นี่เฮาก็เว้าหยอกเรา
47 บ่ จะว่าแม่ เออ หั่นเด้ 47 50 กว่า
โดย โดย
โดย ทางเฮาก็บ่มีของต้อนของฝากเพิ่นเนาะ มื้อนี้เนาะ
80 อยู่แล้วก็บ่อยากนั่นนะว่า
น้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยเด้อแม่เด้อ มีแต่ว่าให้เป็นกำลังใจให้เนาะ เซาไว
ๆ เซาให้สู้ๆ เนาะ
แม่น
ดีแฮงอยากเซาแหละ อยู่ไปก็จักสิว่าจังได๋
แบบผัวก็บ่มีเนาะ ลูกก็สามคนก็ไปทางไผทางมันเพิ่นว่า
อยู่เฮือนกับไผจ้ะ
อยู่กับลูกสาวผู้ที่สอง
ลูกก็ยังน้อย
กับลูกหลาสองคนอยู่นำน่ะ
โดย
อ่ะแม่ไว้ซื้อกินนะแม่เด้อ เนาะ โชคมา
ทาง
แม่
พ่อโคหน้าเนาะ ก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจให้ทางสาวกล้องว่าซั่นซะเนาะ อ่ะ 10,000 กีบ โดย
ช่วยกันพูดได้นิดหน่อยเนาะ
โดย
จะได้ช่วยเพิ่น จะได้ร่ำลาเพิ่นในบัดนี้เนาะ
แม่น
จะได้กลับบ้านเฮาก็ได้
ถ้าเพิ่นสร้างบัวเอาเงินให้เพิ่นก่อน
ยังเหลือสาวบัวเนาะ
แม่น
น้ำจิตน้ำใจนี่เด้อแม่เด้อ
โดย ดีมีแฮง โดย ให้หญ้าให้ได้หลายๆ
สาธุ
โดย
บ่หลายดอก มันเมื่อย
เซาไวๆ เนาะ
โดย โดย
เมื่อยแล้วก็นั่งเซานอนเซา
เจ้า
เจ้าว่าจะไปมานา ยังบ่ค่อยนอนนา ยังว่าอยู่ ไปน้อยนี่มันก็เมื่อยแล้ว เช้าว่าเขาก็เมื่อยแล้ว
เฮ็ดนาปีนี้ได้จักสอบแล้ว
ได้ 30 กว่าสอบนี่
กุ้มกินอยู่บ่
บ่เคยกุ้มจักเทื่อนะ ทุกปี
นาบ่หลายบ่ หรือว่านะ
ได้ชื่อบ่
นาบ่หลาย
รับกินได้แล้ว ขายเพิ่นคืน
ไผพาเฮ็ดน่ะ
เคยหั้นแหละ พาเฮ็ด
บ่ลูกเคยก็มี
โอ้ อยู่กับลูกสาวบ่
เออ อยู่กับลูกสาวผู้ใหญ่
เออ เอาเพิ่นไปไสซะเดี๋ยวนี้นะ
ครับ หากินหาอยู่นั่นแหละ
บ่ได้ไปทำงานไทยเนาะ
บ่แหละ
ถ้าเพิ่นไปทำงานนี่โอกาสอยู่เนาะแม่เนาะ ไปสิว่าหาเงินหาทองให้แม่ผ่าตัดเนาะ นี่บ่ได้ไปไส คันสิไปบัดปะแม่เนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อคุณแม่เด้อ เซาไวๆ ทางเฮาก็สิได้ขอตัวเมือเนาะ ทีมงานเฮาก็หลายบ่อนไปแม่เอ้ยเด้อ
แม่นอยู่
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย ก็
โอเค เพิ่นเป็น พ่อแม่พี่น้องก็คุยกับ
โรคอิหยังในอันว่าก้อนเบ้า
สาวกองเพิ่นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อาจังใดก็
ทางสาวกองเพิ่นก็เจ็บออดๆ แอดๆ ในท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทาง เอื้อยเพิ่นเลยเนาะ พี่น้องเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ เพราะว่าโรคประจำตัวของผู้หญิง พ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ไปผ่าตัดก็คือสิบ่เซาบ่หาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ยังดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องมีผ่าตัดได้เนาะ โดยกับเพิ่นเป็นโรคอีหยังก็บ่ทันได้ฮู้ ทางทีมงานของน้องๆ เพิ่นถามอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอน้องคนหน้าก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง FC ที่ติดตามชมช่องพ่อโคน่ามาตลอดเนาะ กะคลิปพ่อโคน่ากะดีบ่พอ เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะ กะขอโทษขออภัยนำทาง FC หลายๆ เนาะ กะคลิปพ่อโคน่าจบลงเพียงส่ำนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าต่อๆ ไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี